สวัสดีนะคะ น้ำค่ะ หรือก็คือชื่อในวงการก็คือไฮโทอันนะคะ แต่ขอเรียกว่าน้ำแล้วกันนะคะสำหรับน้ำเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเล่นเกม Genshin Impact ค่ะ เป็นเกมที่อยากจะเล่นมานานแล้วนะคะ สามารถใช้จอยในการเล่นได้ด้วยค่ะ โอ้โห ตัวละครของเรานะคะ มีพี่ชายฝาแฝด แล้วพี่ชายฝาแฝดของเราเนี่ยโดนจับตัวไป เราจะต้องไปช่วยพี่ชายของเราค่ะ แต่ก่อนจะไปช่วยพี่ชายนะคะ เราก็ต้องสำรวจโลกแห่งนี้แล้วค่ะ พี่ชายของน้ำมารอได้นะคะ แต่ว่าการผจญภัยเนี่ยรอเราไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมอะอะไรอะค่ะ สลามค่ะ สลามค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะคะ มาค่ะ มาค่ะ จัดการได้แล้วค่ะ เย่อันนั้นอะไรคะ อันนี้คือจุด quest ใช่หรือเปล่าล่ะคะ เอาละค่ะ เปิดหน้าต่างขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เห็นแผนที่นะคะ ก็ตามเนื้อเรื่องนะคะ หลังจากที่เราพ่ายแพ้กับอ่าศัตรูนะคะ พี่ชายโดนจับไป เราก็มาติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็มาเจอกับแฟรี่ตัวน้อย ในระหว่างกำลังตกปลาเอาชีวิตรอดค่ะ ก็เลยมาเป็นเพื่อนกันนะคะมีกิ้งก่าด้วยคุณกิ้งก่ารอก่อนค่ะ คุณกิ้งก่าคะเอ๊ะคุณกิ้งก่าจับได้ด้วยค่ะจับกิ้งก่าได้ด้วยค่ะ เอาหนีไปแล้วค่ะโถเอ้ย บอกตามตรงนะคะ น้ำกลัวตุ๊กแกค่ะ แต่ในเกมอะเขาทำน่ารักนะคะ
The path ends here. Guess we'll just have to climb.
เขาสอนเราปีนค่ะ พามอนนะคะ สอนว่าเรา ปีนปีนเขาได้ค่ะ
We're off to a statue of the Seven!
ว้าว โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เนี่ย
Which of the seven are you looking for exactly?
แปลว่าเราสามารถไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ คือคือเขาอย่างนี้เราปีนได้หรือเปล่าเอ่ย เราปีนได้เหมือนกันค่ะ แล้วแล้วเขานี้ปีนได้หรือเปล่าคะโอ้ปีนได้เหมือนกันค่ะ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์หรือเขาที่ไหนก็สามารถปีนได้ค่ะ โอ้โห ใช้ใช้ stamina ด้วยนะคะ พามอนนี่ก็สบายนะคะเนี่ย นี่มาปีนเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ จะปีนถึงไหมคะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยแย่แล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ เมื่อยค่ะ เมื่อยมือค่ะ มีที่พักหรือเปล่าคะอาถึงแล้วค่ะ โอ๊ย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 ใจหายค่ะ อะไรคะน่ะ มอนเลเวลสิบห้าสู้สิคะ กลัวอะไรคะ ไปกันเลยค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คือ คือหลงทางค่ะ บอกทางไป เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฮึบหลบค่ะ อย่าตามมาค่ะไอ้อย่าตามน้ำมาค่ะ รอให้ตกเขาได้ไหมคะ อุ้ยอุ้ยเจ็บค่ะ โอ้โหเลือดลดเยอะเลยละค่ะ แย่แล้วค่ะคือศัตรูเก่งมากค่ะ ชึบ ต้องต้องรอให้ตกเขาค่ะ ต้องรอให้ตกเขาค่ะ เราจะตกเองหรือเปล่าคะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เจ็บค่ะ กระเด็นเลยค่ะ หน่อย นี่แน่ มีท่าพิเศษไหมอะคะ ชึบ เฮ้ย อย่า โอ้มีโล่ด้วยค่ะ มีโล่ด้วยค่ะ ชึบ กระโดดนี้ค่ะ กระโดดนี้ค่ะ เฮ้ย เก่งมากเลยค่ะ ก็เก่งสิคะ เราเลเวลหนึ่งแล้วมาเจอกับเลเวลสิบสามเนี่ย ห่างกันสิบเวลอะค่ะ ชึบกระโดดข้ามค่ะ แย่แล้วค่ะ เฮ้ย กระโดดนี้ค่ะ กดปุ่ม แอล หนึ่ง ใช้ของใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วให้มาใช้ในเวลาอย่างนี้มันมันใช่เรื่องหรือเปล่าล่ะคะ อ่า <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ เขาหนีไปแล้วค่ะ โอ้ย อะ กดเดทค่ะ โอ้ยล้มเลยค่ะ ล้มเลยค่ะ กดผิด กดกดเดทค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า fail to date ค่ะ เจ็บขาค่ะ เมื่อกี้ อันนี้เราจะเป็นจุด checkpoint ใช่ไหมล่ะคะ เมื่อกี้ค่ะ กด dash กดกด อาร์ หนึ่ง อะค่ะ ด้วยความเคยชินค่ะ ต้องกดปุ่มไหนอะคะ ถึงจะ โอเคค่ะ กด กด แอล หนึ่ง
Uh, uh, uh.
ค่ะ เมื่อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ตกเขามาค่ะ ขอยืดเส้นยืดสายนิดนึงค่ะ อะ หีบสมบัติค่ะ รางวัลของคนช่างสำรวจค่ะ โอ้ได้อะไรมาค่ะ ดาบใหม่ค่ะ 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 ตัวละครนะคะ ชื่อ Azusa นะคะ โอ้ยน่ารักค่ะ น่ารักค่ะไอ้โอ้สวยมากเลยค่ะ เฮ้ยชอบค่ะ ทำน่ารักมากเลยค่ะ มีดาบเหมือนกันสองเล่มค่ะ ถือสองมือได้ไหมคะ Genshin Impact Present ให้เสียงภาษาไทยโดยน้ำเองค่ะ นั่นแหละคือรูปปั้นของอ่า ทั้งเจ็ดนะ
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
มี รูปปั้นมากมายเนี่ ยอยู่ตามสถานที่ ต่างๆเลยล่ะ เพื่อเป็นตัวแทนของเหล่าเจ็ดเทพ
Among the seven gods,
แล้วเทพนั่นน่ะก็คือเทพแห่งสายลม
this god controls the wind.
หมายถึงรูปปั้นตรงนั้นน่ะ ไพมอนเองก็ไม่ มั่นใจนะว่าพระเจ้าเนี่ยได้กำลังเฝ้ามองดูพวกเราอยู่หรือเปล่านะ
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but
แต่ว่า แต่ว่านะ ไพมอน
Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
ก็จะรับหน้าที่ พาเธอไป หา Anemo God ให้ได้เลยล่ะ อ่า เดี๋ยวไพมอนจะพาไปหา อ่า Anemo God นะคะ เอา แลนเดอร์
As we all know, poetry and language.
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ไปหาเทพแห่งสายลมค่ะ
There'll definitely be someone there who knows about your brother. At least that's what Paimon thinks.
คือถ้าเราไม่อยู่ใกล้พามอนนะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงที่ไพมอนพูดนะคะ เหมือนว่าไพมอนพูดอยู่คนเดียวค่ะ ตายแล้วค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเดินตามไม่ทันหรือว่าน้ำเหม่อมัวแต่เหม่อมองอะไรสักอย่างอยู่นะคะ ไม่แย่หน่อยเหรอคะ ก็สรุปเลยนะคะ ไพมอนบอกว่าอ่ามีเทพเจ้าอยู่หลายองค์นะ เทพเจ้าแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีนิสัยของเขาเองเหมือนกันอ่ะคุณหมาป่าค่ะ คุณจิ้งจอกค่ะ คุณจิ้งจอกค่ะ ขอจับหน่อยค่ะ ขอจับหน่อยค่ะ คุณจิ้งจอกค่ะ คุณจิ้งจอกค่ะ อยู่กับน้ำเนี่ยก็อยากให้สบายๆนะคะ คือเรามาเล่นเกมแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยกันค่ะ ก็ขอสรุปที่ไพมอนพูดนะคะ ก็มีเทพทั้งเจ็ดอยู่ แล้วเทพแห่งลมเนี่ยก็มีนิสัยของเขาเองนะคะ เราก็จะต้องไปตามหาเขาละค่ะ มาถึงรูปปั้นแห่งเทพลมแล้วค่ะ เราได้พลังบางอย่างมาแล้วค่ะ โอ้โห เป็นการเปิดแมปนี่เองค่ะ เป็นยัง ไงเธอรู้สึกได้ถึง
Did you just feel the elements of the world?
โลกใบนี้แล้วหรือยัง พลังที่เธอได้เพิ่งมาน่ะ
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
เมื่อเธอไปแตะที่รูป ปั้นต่างๆ เธอก็จะได้รับพลังมา
As much as they may want it,
รู้หรือเปล่า ล่ะว่าคนในโลกใบนี้เขาทำเหมือนเธอไม่ได้นะ
people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
แต่เธอคือคน ที่พิเศษยิ่ง กว่านั้น โอเคค่ะ เราสามารถเลือกตอบได้นะคะ ก็นั่นไงล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอน่ะ
Uh-huh.
ไม่ใช่คนของ
It's because you're not from this world to begin with.
โลกใบนี้แต่แรกอยู่แล้วไงล่ะ เธอเลยทำได้
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
จะว่ายังไงล่ะ ก็ไปที่มอนสตาร์ซสิแล้วก็ไป เริ่มต้นการผจญภัยของเธอกันเลย มอนสตาร์คือ เมืองแห่งลมและที่นี่นะนะก็จะ
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
เป็นที่ที่เต็มไปด้วยเทพแห่งลมที่คอยอวยพรอยู่ ดังนั้นแล้วนะบางทีนะ
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
พลังของพระเจ้าเนี่ยอาจจะอยู่สถิตที่ คอยช่วยทำให้เธอเนี่ยพบเจอ กับเส้นทางบางอย่างก็ได้
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother.
และนั่นน่ะจะทำให้เธอได้ไป เจอกับพี่ชาย ได้เร็วขึ้นยัง ไงล่ะ รีบไปกันเถอะ
Let's move then. The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
เฮ้ยนกกระยางค่ะนกกระยางค่ะ การที่ได้รับพลังมาเนี่ยเธอจะ ต้องคอยภาวนา แล้วไพมอนคนนี้เนี่ยก็คิดว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะที่เธอได้รับการอวยพร ขอบคุณค่ะ กด R ปุ่ม อาร์ สอง เหรอคะ อ๋อใช้เวทมนต์ค่ะ ตอนนี้เราสามารถใช้พลังได้แล้วค่ะ กดปุ่ม อาร์ สอง เพื่อใช้พลังค่ะ โอ้ เราเป็นจอมเวทค่ะ อย่างนี้นี่เองค่ะ ชาร์จได้ด้วยค่ะ พลังคลื่นเต่า กระสุนวงจักรอะไรก็ว่ากันไปค่ะ อ๋อ โอ้โห โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ ด้วยความที่ลมใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดพายุขึ้นมา พายุก็จะทำให้ไฟนั้นแรงขึ้นค่ะ และนั่นก็เลยทำให้กลายเป็นบอลไฟได้ค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ โอ้โห เป็นการฝึกเล่นที่สนุกมากเลยล่ะค่ะ อย่างนี้นี่เองค่ะ พอเราได้พลังใหม่มานะคะ ก็เราจะได้จากการที่เราพูดคุยกับ อาเทพแห่งลมอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะ แล้วการที่เรามามาที่ statue เพื่อภาวนานะคะ เราก็จะได้พลังขั้นสุดยอดมาค่ะ ว้าว
Wow, what is that?
เราน่าจะเข้าแคมป์โจรแล้วล่ะค่ะ เราไปลุยกับแคมป์โจรกันเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เราต้องระวังระวังนะคะ มีคนนอนอยู่ค่ะ เล่นงานคนหลับอยู่ก่อนนี่แหละค่ะ ได้เปรียบ หนีค่ะหนีค่ะ ถ้ามีไฟอยู่อย่างนี้แล้วก็ ใช่แล้วค่ะ ถ้ามีไฟอยู่อย่างนี้แล้วก็ เอาเลยนะคะ พลังคลื่นเอา
Windblade!
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องอย่างนี้สิคะ โอ้เขาแพ้ไฟด้วยค่ะ ว้าว จริงๆด้วยค่ะ อื้อหือ แน่นอนจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สำหรับ episode นี้เนี่ย เดี๋ยวนะอาจจะพยายามเล่นไปให้บ่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็อยู่กับ Azusa แล้วก็อยู่กับน้ำ แล้วก็อยู่กับไพมอนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เรามาเล่นเกมแบบนี้แบบชิลๆกันไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ